สวัสดีค่ะ AURORA TAROT นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีธนูนะคะ ธาตุไฟผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบห้า มกราคม เป็นคลิปทั่วไปนะคะ ประจำเดือนตุลาคมนะคะ เจ้าชะตาเนี่ยเป็นเด็กหนุ่มถือถ้วยนะคะ ตัวนี้ก็คือผู้ชายที่อายุ ยี่สิบห้า เป็นต้นไปเลยนะคะ ที่ยังไม่แต่งงานนะคะ เป็นหนุ่มโสด อกหัก หรือไม่ก็ธุรกิจพัง หรือไม่ก็ ตอนนี้ยังไม่พังแต่อนาคตอันใกล้เนี่ยอาจจะมีการโดนหักหลังการหลอกลวงการทำอะไรลับหลังอะนะคะ เคยมีงานมีการหรือว่าเคยได้ทำงานกับคนที่เป็นผู้หญิงอะนะคะ เป็นผู้หญิงก็หมายถึงว่าคุณเคยได้ร่วมงานกันมาก่อนในอดีตนะคะ ก็ได้ร่วมงานกับผู้หญิงกันมาก่อน แล้วก็เป็นคล้ายๆกับจะรุ่นราวคราวเดียวกันอ่อนกว่ากันก็ไม่เท่าไหร่ จะเป็นงานที่มั่นคง ช่วงนั้นนะคะ เป็นงานที่มั่นคง และเป็นงานที่เจริญรุ่งเรืองอยู่พักหนึ่งอดีตนะคะ อันนี้พูดถึงอดีตนะคะ เพราะตัวตนเขาเป็นเด็กหนุ่มถือถ้วยปลาหลุดมือ หมายถึงว่าคือความชำนาญหรือว่าการ ระวังการรอบคอบยังยังมีไม่มาก คือเขาก็ระดับหนึ่งของเขาแล้วนะ ในความรอบคอบของเขา แต่ว่ามันยังอยู่ในการที่เรียกว่าประมาทยังมีอยู่ การที่อุดจุดบอดจุด จุดโหว่ทั้งหมดให้มันหมดทีเดียวภายในอายุ ยี่สิบ สามสิบนะมันคงเป็นไปได้ ได้ยากอะนะคะ เพราะว่าทุกคนก็ไปตามวัยอะนอกจากจะมีผู้หลักผู้ใหญ่มาคอยบอกคอยกล่าวว่าเอออย่างเงี้ยทำไม่ได้อย่างนั้นทำได้เออทำอย่างนี้แล้วมันจะเป็นอย่างนั้นทำอย่างนั้นแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ ก็มันจะได้ช่วยลดการช่องว่างไปอีก จะได้ทำให้เขารัดกุมมากยิ่งขึ้น แต่ว่าตัวตนของคนคนนี้ เป็นเด็กหนุ่มถือถ้วยที่ ยังมีความสนุกสนาน ยังมีความร่าเริง ยังมีความอยากลอง อยากรู้ อยากดู อยากเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังไม่ได้เป็นผู้ใหญ่แบบจ๋าอย่างเงี้ย ยังอยู่ในเรียก เรียกว่า ไม่น่าจะเกิน สามสิบห้า สามสิบแปด นะคะ จิตใจยังเป็นเด็กๆอยู่นะคะ ต้องบอกแบบนี้ก่อน แล้วก็ต่อมานะคะ สิ่งที่คาดหวังเนี่ยคือห้าเหรียญ เขาคาดหวังว่าเขาอยากจะมีรายได้แต่มันไม่ใช่อ่ะ มันคือความทุกข์ความระทมเขาอยากจะผ่านจุดนี้ไปให้ได้นะคะ การที่เขาเขาอยู่อย่างเงี้ยเขารู้สึกเขาไม่ชอบอ่ะ เขาเขาอยากจะผ่านจุดนี้ ผ่านจุดจุดตรงเนี้ย จุดที่มันมันยากยากแค้น ยากเข็นของเขาเนี่ย มันเหมือนกับว่าอาการอาการเจ็บป่วย หรือว่าอาการอะไรสักอย่างที่มันเกิดเหตุการณ์กับเขาขึ้นมา ซึ่งเขารู้นะคะ ตรงนี้เขารู้ เขารู้ตัวมาระดับหนึ่งแล้ว ที่เขารู้สึกเหมือนกับว่าการสูญเสียรายได้ การขาดการสนับสนุน การถูกปฏิเสธต่างๆ ร่วมมือลงทุนหรือทำอะไรก็แล้วแต่ทำคู่กันแล้วมันเจริญรุ่งเรือง พอต่อมาเมื่อไม่นานมานี้เอง อดีตที่เขาเพิ่งผ่านมาเนี่ย เขาได้เก้าไม้เท้า เก้าไม้เท้าเนี่ยก็คือการที่ก็ฝืนทนทำกันไปอะนะฝืนทนทำกันไปแต่มันไม่เป็นผลไง แล้วมันก็กลายเป็นว่า ฝืนไปทำไมว่าเราก็บาดเจ็บก็เลยต้องหยุดหยุดดูและหยุดมองแล้วก็หยุดทุกสิ่งทุกอย่างก็คือการหยุดรอเวลาอันนี้นะคะที่เหตุการณ์ที่มันอดีตที่มันผ่านมาแล้วเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับเขาจริงๆเลยมีธุรกิจที่ราบรื่นราบเรียบแล้วก็ไปได้ตลอด อดีตที่ผ่านมานานเนี่ยนะคะก็คือสองไม้เท้าคือเขาเคยมีธุรกิจร่วมกันสองคนหรือก็ทำงานสองคนนะคะเป็นผู้หญิงกับผู้ชายนะเป็นคู่ที่เหมาะสมเป็นคู่ที่ทำงานด้วยกันแล้วเจริญรุ่งเรืองก็ได้เป็นคู่ขวัญนั่นแหละเอางี้แล้วกันแล้วพอมาไม่นานมานี้เองมันก็เกิดการแบบหยุดนิ่งมาเฉยๆมันก็ไม่สามารถจะไปต่อได้ก็เลยต้อง ทำเป็นว่า ไปได้นะไปได้แต่มันไปไม่ได้ไงคะไพ่มันออกมาบอกเลยว่าไปไม่ได้ ให้คุณหยุดซะหยุดแล้วไปเริ่มต้นใหม่เพราะเดี๋ยวมันจะบาดเจ็บเพราะในทุกวันนี้เราก็บาดเจ็บในการที่เราต้องต่อสู้ต้องคิดว่าตัวเองไปรอดตัวเองไปไหวแต่ว่ามันไปไม่ได้เราก็ต้องหยุดมันนะนะคะเพราะว่าใบที่ห้าเนี่ยมันได้เก้าไม้เท้าทนทำไปอย่างนั้นแน่แต่ว่ามันไม่เป็นผลน่ะเรายิ่งเข้าเนื้อเพราะนั้นเราแล้วเราจะทำยังไงดีก็เลยบอกว่าให้หยุดซะไม่ต้องไปทำอะไรให้อยู่เฉยๆก่อน แล้วใบที่หกบอกว่าเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในเร็วนี้คุณได้สามดาบก็หมายถึงว่าคุณจะโดนหักหลังคุณจะถูกทรยศคุณจะโดนหลอกลวงแล้วไม่ว่าคุณจะมีธุรกิจหรือคุณจะมีอะไรก็แล้วแต่โดนแทงข้างหลังอะเอาให้มันแบบว่าบาดเจ็บก็แล้วกันไม่ได้เลือดตกยางออกนะคะหมายถึงว่ามีคนคิดไม่ดีไม่ซื่อกับคุณในเรื่องทั้งธุรกิจและก็ความรักเพราะฉะนั้นจะมีการ อกหักหรือรักคุดหรือว่าธุรกิจพังหรือว่าสิ่งที่คุณหวังไม่ได้อย่างที่คุณหวังแน่ๆเลยมันมันจะขึ้นอย่างนี้เลยในชาวราศีธนูท่านนี้นะคะโดยที่แบบว่าเออใช้ชีวิตอย่างแบบค่อนข้างประมาทค่อนข้างล้นเล่อเพราะว่าตัวเองเป็นคนเก่งตัวเองเป็นคนแบบรู้ตัวเองเป็นคนแบบ โชว์พาวอะเก่งไปหมดหล่อหน้าตาดีสวยก็จะโดนคนอื่นเขาหมั่นไส้และอิจฉาได้แล้วก็สุดท้ายก็นำมาซึ่งการโดนหักหลังหรือว่าโดนหลอกลวงนั่นเองนะคะก็ระวังไว้หน่อยในช่วงนี้เราไม่ควรทำอะไรได้ก็เราก็ไม่ต้องทำนะคะสำหรับผู้ที่เข้าเกณฑ์ของชาวราศีธนูธาตุไฟที่พี่ได้กล่าวมาแล้วนะคะคืออายุตั้งแต่ยี่สิบห้าเป็นต้นไปจนถึงสามสิบห้าเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะโดนรักสามเศร้าเราสามคนธุรกิจจะจะ drop จะพังจะแบบ จะโดนหลอกลวงจะโดนแทงข้างหลังจะโดนทรยศน้องจะมีเหตุการณ์นี้ดังนั้นช่วงนี้นะคะใครหรือว่าใครมีธุรกิจอยู่แล้วตอนนี้ทำอะไรให้รอบคอบนะคะไม่ควรจะลงทุนเพิ่มไม่ควรจะเชื่อใจใครง่ายๆเพราะว่ามันมีเหตุมันมีไพ่มาเตือนนะคะนั้น น้องที่ได้เข้ามาดูพี่ออร่าถือว่าเป็นบุญสัมพันธ์กันเพราะฉะนั้นเตือนกันนะคะลองไปดูว่าเราอ่ะมีแฟนหรือเปล่าเรามีธุรกิจหรือเปล่าแล้วเรามีอะไรที่มันจะนำมาซึ่งคนหลอกลวงได้มั่งนะลองเข้าไปดูนะคะตัวเองต้องรู้ตัวเองนะคะว่าอะไรแล้วเอาไพ่เราไปเสริมเอาไพ่ไปเสริมมันไม่มีอะไรไม่เป็นไรดีระวังเอาไว้เพราะว่ามันมีเกณฑ์ถ้ามันมีเกณฑ์มันต้องมาเพียงแต่ช้าหรือเร็วบางทีเราระวังเนี่ยและเรามันก็ไม่เกิดแต่ว่าพอเราหยุดระวังปุ๊บเอาแล้วมันมาเกิดทันทีเราจะรู้สึกแหมรู้งี้เสมอต้นเสมอปลายก็ดีนั่นแหละค่ะชาวราศีธนูเพราะฉะนั้นคุณระวังและคุณก็จงระวังและรอบคอบให้ตลอดไปอย่าทำบ้างไม่ทำบ้างทำอะไรทำให้สม่ำเสมอแล้วใครจะหลอกคุณไม่ได้แล้วใครจะมาโกหกหลอกลวงคุณก็ไม่ได้ยิ่งคุณโตเนี่ยคุณจะมีความรู้ที่มั่นคงและจะรู้มากกว่าคนอื่นแล้วคุณจะนำสิ่งที่คุณรู้เนี่ยมาต่อยอดได้นะคะชาวราศีธนูไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือชายคุณจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ตั้งแต่คุณอายุน้อยจนคุณมีอายุมากขึ้นคุณจะยืนได้คุณจะมีหลักของคุณคุณจะคิดแตกแขนงแตกไอเดียแตกยอดของคุณเองด้วยสิ่งที่อาจจะเป็นความลำบากตั้งแต่เล็กหรือว่าเป็นสิ่งที่กระทบกระเทือนจิตใจหรืออะไรก็แล้วแต่คุณจะเอากลับมันมาเป็นธุรกิจของตัวคุณเองและเอามาต่อยอดในชีวิตที่คุณมีอายุมากขึ้นตั้งแต่สามสิบ สามสิบหกเป็นต้นไปอ่ะคุณก็จะเริ่มมีอายุที่ยืนได้แล้วก็ไม่ไม่ละสัมละสายนอกจากถามพี่ว่าเอ้ยพี่ก็ผมก็หนูก็เงี้ยสามสิบหกนะหนูยังยืนไม่ได้หนูต้องไปดูนะคะว่าหนูทำอะไรไว้ทำแบบไหนถึงได้ยืนไม่ได้สักทีเพราะอะไรเพราะซ้ำๆซากๆอยู่นั่นหรือเปล่าแก้ไขที่ตัวเราหรือยังอะไรแบบเนี้ยเราต้องดูนะคะเมื่อเราเป็นชาวราศีธนูเราต้องพิจารณาตัวเองให้มากๆเพราะว่าเราถือว่าเราเก่งไงคือราศีธนูเนี่ยจะต้องยิงน้องอย่าลืมทุกคลิปพี่จะบอกนะคะว่าน้องต้องขาแข็งแรงน้องต้องมือแข็งแรงกล้ามเนื้อต้องต้องดีหมายถึงน้องต้องรู้อะไรรู้ต้องรู้ให้จริงทำให้จริงจริงจังกับมันแล้วเราค่อยเราค่อยรู้ว่าอ๋ออันนี้มันดีอันนี้มันไม่ดีเพราะจะให้ชาวราศีธนูไปเห็นงานปุ๊บอันนี้มันเหมาะกับฉันเขาไม่รู้ขนาดนั้นชาวราศีธนูเขาจะไม่รู้ว่าอันนี้งานเหมาะกับฉันเลยมันเนี่ยเนี่ยฉันอย่างเงี้ยเขาจะไม่รู้จนกว่าเขาจะมีอายุหรือว่าเรียกว่าประสบการณ์ที่ผ่านผ่านมาเนี่ยมันสะสมเขาถึงจะรู้ว่าเฮ้ยอันนี้เราชอบอันนี้คือเราอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นลักษณะนี้ของชาวราศีธนูนะคะเพราะชาวราศีธนูเนี่ยเขาใช้ชีวิตแบบชิลๆแบบสบายๆคิดดีอ่ะคนคิดดีอ่ะไม่คิดอะไรมากมายแต่พอเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเหตุการณ์นั้นนั้นนั้นเกิดขึ้นกับเขาอ่ะเขาจะเอามาจำเป็นบทเรียนเนี่ยคือชาวราศีธนูไม่ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะแต่ผู้ชายอาจจะคิดช้าสักนิดแต่ผู้หญิงก็อาจจะเร็วหน่อยก็มันอยู่ในในการที่น้องโดนพิสูจน์มาด้วยว่าการที่ น้องโดนพิสูจน์เนี่ยพิสูจน์นั้นนะมันหนักแค่ไหนแล้วมีใครทำให้น้องเจ็บทำให้น้องจำหรือเปล่าถ้ามีน้องก็จะจำและน้องก็จะเอากลับมาใช้ในชีวิตของน้องเมื่อวันที่น้องโตใหญ่น้องก็จะเป็นร่มไม้ให้นกกาอาศัยได้เช่นกันค่ะจะเป็นร่มไม้เล็กร่มไม้ใหญ่มันแล้วแต่ศักยภาพของคนคนนั้นน่ะนะคะไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องเป็นต้นไทรก็ไทรหมดอย่างเงี้ยไม่ใช่ค่ะมันยังมีต้นมะพร้าวต้นปาล์มต้นพุทราเยอะแยะไปหมดมันแล้วแต่ค่ะว่าคนคนนั้นประกอบอะไรมาจะให้พี่บอกว่าอุ้ยทุกคนเป็นต้นไทรทุกคนเป็นต้นโพโอ้มันไม่ใช่หรอกคุณราศีธนูมันมีมากมายนอกจากคนคนนั้นใฝ่ดีใฝ่ธรรมะและมีบุญมีกุศลที่ทำมาไม่ลบหลู่บุพการีและถิ่นที่อยู่ของตัวเองคนจำนวนเนี้ยจะเป็นคนที่ลืมตาอ้าปากได้เนี่ยนะคะบอกไว้ก่อนเพราะชาวราศีธนูเนี่ยถ้าเกิดทำชั่วเร็วมากเลยแต่ถ้าเกิดทำดีช้าช้าจนไม่อยากจะทำเลยเอางี้แล้วกันก็ลองไปเช็คเช็คดูนะคะว่าจริงอย่างที่พี่ออร่าพูดหรือเปล่านะคะว่าเราเป็นอย่างนี้หรือเปล่าอันไหนตรงก็เอาไปใช้อันไหนไม่ตรงก็ ชิวๆก็เอาไปเผื่อวันข้างหน้าวันนี้ไม่เกิดไม่เป็นไรนี่ก็ดีใช่ไหมถ้าไม่เกิดแล้วถ้ามันเกิดล่ะก็ดูพี่ออร่าไปแล้วก็เออเอาไปอุดจุดบอดซะอนาคตมันก็ทำได้นะคะไม่ใช่ว่าเออไม่ฟังไม่แม่นเลยไม่ถูกใจไม่เอาอย่างเงี้ย คือไม่เอาอะไรสักอย่างสุดท้ายพอถึงเวลามันพังกลับมานั่งดูว่าเฮ้ยเขาพูดไว้คลิปไหนวะเขาเขาว่าไว้คลิปไหนอะไรมันจบไปแล้วอะค่ะน้องแล้วน้องจะมาดูเพื่ออะไรคะ มาย้ำแผลตัวเองเหรอใช่ไหม งั้นดูก่อนที่มันจะเกิดเช็คก่อนความรอบคอบมันต้องมีสำหรับบุคคลน่ะแต่ละบุคคลน่ะนะคะให้มันรอบคอบเข้าไว้พอมันรอบคอบเนี่ยโอกาสผิดอ่ะมันต้องมีคนน่ะแต่มันน้อยลงไงคะการเจ็บตัวเราก็น้อยลงพี่ออร่าถึงทำคลิปออกมาเพื่อที่จะบอกว่าเออราศีนี้เป็นอย่างนี้ราศีนั้นเป็นไงเชื่อไม่เชื่อลองเข้ามาดูแล้วลองเอาไปใช้ดูแล้วลองเออวันนี้มันไม่เกิดไม่เป็นไรแต่เขาบอกไว้ระวังไว้ว่ามันเสียหายตรงไหนอะคะที่เราจะระวังอะแล้วมันไม่เกิดกับเราตลอดชีวิตก็บอกว่าออร่าไม่แม่นนะเพราะว่าคุณระวังคุณเปลี่ยนแปลงตัวคุณเองไงคะสิ่งที่มันคิดจะเกิดมันก็ไม่เกิดเพราะคุณรัดกุมแล้วมันก็ไม่เกิดถูกไหมคะถ้าเราปล่อยตัวไปตามกระแสยังไงมันก็เกิดเดี๋ยวมันก็มาเราเปิดช่องให้โจรเดี๋ยวโจรมันเข้ามาไปไหนเราไม่ใส่ทองเราไม่ใส่เราไม่ทำตัวเวอร์เราไม่ทำตัวที่แบบว่าเฮ้ยคนเนี้ย มีตังค์เงี้ย คุณก็ปลอดภัยนะคะแต่ถ้าไปไหนโอ้โหตู้ทองเคลื่อนที่คุณคิดดูดิว่าอะไรเนี่ยเขาเรียกการเปิดช่องเพราะฉะนั้นเอารามาเตือนคุณว่าเฮ้ยอย่างนี้โอ้ยเดี๋ยวเราจะโดนปล้นไว้เราปิดไว้ก่อนเราไม่เอาเราทำโจรเราไปไหนเราก็เออแต่งตัวให้มันดูสะอาดเรียบร้อยแค่นั้นพอมีตังค์ซื้อขนมกินก็พอแล้วใช่ไหมคะไม่จำเป็นที่จะต้องไปอวดร่ำอวดรวยในยุคแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเรามาเตือนให้ฟังคุณก็ลองไปอุดจุดบอดกันแต่ละชุดแต่ละตัวของคุณว่าคุณมีช่องว่างช่องโหว่ตรงไหนบ้างคุณก็เอาไป ใช้เอาไปให้มันเต็มในพื้นที่นั้นๆที่มันเป็นช่องว่างช่องโหว่ออร่าก็มาบอกให้คุณก็เอาไปใช้ใช้ได้มั่งใช้ไม่ได้มั่งใช้ไม่ได้มันก็ไม่เป็นไรใช้ได้ก็ถือว่าดีไปถูกไหมคะเพราะฉะนั้นมีคนมานั่งบอกเราอะเออแล้วไม่ต้องไปเที่ยวหาหนังสือเล่มไหนอ่านว่าอ่านออร่าเล่มเดียวค่ะสิบสองราศีจบเลยคุณก็ป้องกันตัวคุณเองได้รอโอกาสนะคะแล้วก็ให้เสียสละไปก่อน แล้วก็เดี๋ยว แนวทางแก้ไขเนี่ยมันคือความจริงใจแล้วก็ความสามัคคีความร่วมมือของน้องมันจะทำให้น้องเนี่ยแก้ไขปัญหาเนี่ยออกไปได้แต่มันต้องใช้เวลาหน่อยนะคะมันต้องรอเวลานิดนึงการที่เราจะแก้ไขปัญหาบางอย่างเนี่ย มันปัญหาแต่ละคนเนี่ยหนักไม่เท่ากันเบาไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นจะให้บอกดูออร่าแล้วแก้ปัญหาออร่าบอกอุ้ยแก้ได้แต่ว่าเมื่อไหร่อ่ะใช่ปะคะมันก็ต้องแล้วแต่ปัญหานั้นๆว่าปัญหาของคุณเนี่ยมันหนักแค่ไหนแล้วคุณค่อยๆแก้ทีละเปราะหรือว่าคุณจะนั่งมองดูปัญหามันไปก่อนอย่างเงี้ยเพราะมันยังทำอะไรไม่ได้อยู่ที่วาระการหลุดพ้นด้วยนะคะไม่ใช่ว่าทุกคนจะ ได้หมด ไม่ใช่นะคะเพราะว่าบางคนก็ ต้องรอเวลาเหมือนกันนะคะสิ่งที่คุณคิดอยู่ในใจเนี่ยมันเป็นอะไรคุณบอกว่าคุณทำงานมาเนี่ยคุณได้หกไม้เท้าสิ่งที่คุณคิดอยู่ในใจคือความสำเร็จจากอดีตจะส่งผลให้คุณ ได้สิ่งที่คุณต้องการแน่นอนค่ะแต่มันไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยมากมายนะหรอกนะคะแต่มันก็จะพาพยุงและว่าพาตัวคุณไปได้อย่างสมบูรณ์แบบเพราะสุดท้ายเนี่ยมันคืออัศวินถือไม้เท้าหมายถึงการออกเดินทางมุ่งหน้าหาความคิดใหม่ๆและให้เชื่อมั่นในตัวเองแล้วคุณจะทำสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยกลับขึ้นมาฟื้นขึ้นมาแต่ไม่ใช่ระยะอันใกล้นะคะสำหรับเด็กหนุ่มคนนี้ การที่เราเคยมีงานทำการที่เราเคยโด่งดังการที่เราเคยมีคู่ค้าบัดดี้ที่ดีๆนะคะอดีตมันก็เป็นแค่อดีตมันกลับมาเป็นปัจจุบันไม่ได้เพราะว่าวาระหนึ่งเราได้มาเสวยบุญด้วยกันมันก็ต้องมาทำร่วมกันเป็นผู้อุปถัมภ์ซึ่งกันและกันมาแต่พอวันหนึ่งเนี่ยมันมันจบแล้วไงคะการที่เราได้รับบุญนั้นมันจบละ มันก็จะไปต่อไม่ได้มันก็จะหยุดสิ่งแวดล้อมที่มากระทบคุณเนี่ยมันหมายถึงต่างชาติก็ได้ชัยชนะก็ได้การต่อสู้กับปัญหาแล้วก็อุปสรรคก็ได้นะคะน่าจะเป็นการต่อสู้ถูกผิดมากกว่ามันเลยทำให้คุณมีปัญหาตามมาเข้าไปยุ่งไปวุ่นวายแต่คุณไม่ต้องกลัวนะคะทิ้งระยะเวลาสักพักหนึ่งแล้วไปหาสิ่งใหม่ๆต่างจากเดิมแล้วคุณจะคิดได้ตรงนั้นนะคะเด็กน้อยคนนี้แนวทางแก้ไขของคุณคือให้ใช้ความจริงใจให้ใช้ ความสามัคคีความร่วมมือแล้วคุณจะผ่านมันไปได้และรอเวลาและรอโอกาสชัยชนะจะมาถึงคุณสิ่งที่คุณคิดไว้ในใจอ่ะคุณก็ทำงานมาอย่างหนักก็ทำบุญไปด้วยทำอะไรไปด้วยของคุณนั่นแหละแต่คุณไม่ต้องกลัวนะคะการมุ่งหน้าเดินทางและทำสิ่งที่เป็นการงานที่เจริญเติบโตไปเรื่อยๆจากอาจจะเป็นกับรถก็ได้นะคะอาจจะเป็นกับความเร็วก็ได้นะคะ ความเร็วแล้วก็ออกเดินทางคุณทำได้ คุณจะรู้คุณหนุ่มคนนี้จะรู้ว่าคุณเนี่ยจะทำอะไรกับการออกเดินทางแล้วไปทำอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตัวเนี้ยจะเป็นเม็ดเงินใหม่ของคุณเลยนะคะ ที่คุณจะดังด้วยตัวคุณเอง แล้วคุณจะไปได้ด้วยนะคะ แต่ว่ามันยังไม่ดังเปรี้ยงปร้างขนาดอดีตที่คุณเคยผ่านมาหรอกนะคะ แต่ว่ามันจะไปได้ แล้วมันจะค่อยๆไป แล้วมันจะไปได้ดี เพราะว่าคุณได้ อัศวินถือไม้เท้ามันหมายถึงความคิดใหม่ๆ แล้วก็ความเชื่อมั่นการเจริญเติบโตของอีกระดับหนึ่งในคลิปนี้ของปักนี้ ก็ให้เด็กหนุ่มที่เขามีปัญหามาได้รับรู้ดวงเขาบ้าง เขาก็อยากจะแก้ไข แต่ว่า ดวงอันเนี้ยออร่าเห็นแล้วมันเป็นการสเปะสปะ เป็นการสเปะสปะจริงๆ เขาจัดวางความคิดไม่ถูกต้อง เขาจัดวางสิ่งบางอย่างบางอันไม่ไม่ถูกต้อง แล้วก็อีกหลายๆอย่างเลย มันมันเหมือนกับเขาสับสน เขา เขามีความกลัว เขามีความกังวล อย่างเงี้ยค่ะ ในในไพ่ชุดนี้นะคะ ของหนุ่มคนนี้ ออร่าจะมาเป็นกำลังใจให้นะคะ คุณไม่ต้องกลัว ถ้าคุณคิดว่าสิ่งที่คุณทำนั้นมันถูกต้องแล้ว คุณอย่าได้กลัว ไม่ต้องกลัวค่ะบอกไว้เลยว่าถ้าเรายืนจุดหลักเดียวที่มันถูกต้องอยู่แล้วเนี่ย คุณกลัวอะไรคะ แม้แต่เราคนเดียวให้มันมีเถอะค่ะ ไอ้ความถูกความควรเนี่ย อย่าต้องไปตามกระแสว่าเออเขาว่ากันเสียงส่วนใหญ่เขาว่าอย่างนี้ แล้วเราจะต้องไปว่าตามเขาเพื่ออะไรล่ะคะ ใช่ไหม เราต้องเป็นจุดที่รู้สึกว่า เออเนี่ยอันนี้มันไม่ถูก เราก็ต้องบอกว่ามันไม่ถูก ไม่ใช่เราไม่ถูกแล้วเราอ๋อไม่มีใครพูดเหมือนเรา เราต้องพูดเหมือนเขา ทำไมคะ เราไม่มีสมองเหรอ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเอาสมองของเราเนี่ยออกมาใช้ แล้วออกมาทำ คุณไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมันทั้งนั้นแหละ เวลาแห่งความทุกข์ยากมันมีของของทุกๆคน เพราะฉะนั้นอย่าไปกังวลมันมาก อย่าไปคิดมันเยอะ อย่าไปบอกจะเอาตัวไม่รอด คือเงินทองลำบากอะไรลำบากก็ใช้น้อยสิคะ ก็ตอนที่มีก็เก็บไว้ในตอนนี้จะเป็นยังไงคุณก็ต้องดูแลตัวเอง เพราะทุกๆคนก็ต้องช่วยกันประหยัด เพื่อที่จะเดินก้าวไปข้างหน้าในวันข้างหน้านะคะ เราไม่ทราบหรอกว่าข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น แต่เรารู้ว่าเมืองไทยมีผืนแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ เรารู้แต่ว่าเราเป็นสามารถเป็นครัวของโลกได้ เราสามารถที่จะผลิตอาหารได้ เรารู้แต่อย่างเงี้ย แล้วถามว่าผลิตแล้วขายที่ไหนโรคระบาดทั่วโลกอย่างนี้ ก็กินเองสิคะ มันจะได้ไม่อดถูกไหมคะ สมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะเก็บผักการแปรรูปให้มันอยู่ได้นานๆ โบราณนะเขาจะทำกันนะคะ เขาสามารถที่จะเก็บของเอาไว้กิน แล้วคนเดี๋ยวนี้เป็นไงคะ ซื้อทุกวันเลย คุณทำเงินได้เปล่าล่ะ ถ้าเกิดคุณทำเงินได้คุณก็ซื้อไปเถอะ เราไม่ได้ห้ามให้ซื้อหรอก คุณจะซื้ออะไรคุณก็ซื้อไป แต่เราควรที่จะทำอะไรเป็นบ้าง แปรรูปในของที่เรามี อย่ามัวแต่กังวลว่าใครจะกินก็เราไงคะไม่มีใครกินก็เรานี่แหละกิน เพราะคนมันยังขี้เกียจกันเยอะ มันไม่อยากทำหรอกไอ้ของที่ลำบาก มันจะเอาแต่สิ่งที่สบาย ของที่สบายอะเข้าตัวมันชอบถูกไหมคะแต่ไอ้ของอะไรที่จะให้มันลงมือทำมันไม่เอาหรอกเหนื่อย แล้วมันจะอดตายค่ะในวันข้างหน้านั่นแหละไอ้คำทำนายต่างๆเนี่ยมันดูสำหรับคนที่หยิบโยงจับอะไรไม่เป็นทำอะไรไม่ได้อันนั้นมันอดตายก็ปล่อยไปไม่รู้จักปรับปรุงตัวไงคะอดีตเขามีไว้แล้วให้เรารู้ว่าเฮ้ยสมัยก่อนเขาตำข้าวกินนะคะกว่าจะได้กินข้าวแต่ละมื้อแต่ละมื้อมันเลยกลายมาเป็นว่าคนจนอ่ะเขาจะเรียกว่าตำข้าวสารกรอกหม้อก็หมายถึงตำกินไปมื้อมื้อหนึ่งเท่านั้นเองนะคะแต่ว่าคนที่เขารู้จักว่ามันต้องกินอยู่แล้วเขาก็จะหยุดตำไปเลยวันหนึ่งเขาจะมีไว้กินอาทิตย์หนึ่งอย่างเงี้ยค่ะเขาจะหาเวลาว่างคำว่าตำข้าวสารกรอกหม้อเนี่ยมันหมายถึงคนที่ขี้เกียจ เอาแค่กินมื้อนี้แล้วพรุ่งนี้ว่ากันใหม่อย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นคนขยันเนี่ยเขาฝัดเอาไว้แล้วเขาจะได้กินหนึ่งอาทิตย์หลังจากหนึ่งอาทิตย์เขาจะเตรียมตำใหม่ก็แล้วแต่บ้านไหนที่ขยันบ้านไหนที่ขี้เกียจนะมันมีมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์และไอ้ของพันนี้มันถึงได้มีคนจนและคนรวยไงฮะคนรวยเขาเห็นโอกาสคนจนไม่เห็นโอกาสอะไรทั้งนั้นเอาความสบายเขาว่าแล้วคุณเป็นคนแบบไหนล่ะคะใช่ไหมไปดูตัวเราแล้วเราจะรู้ว่าอนาคตเราเนี่ยจะเป็นยังไงและจะลงเอยที่ไหนไม่ต้องไปโทษใครหรอกค่ะตัวเรานี่แหละ สำคัญที่สุดเลยออโรร่าไม่ได้บอกนะคะว่าทุกคนจะต้องเป็นลำบากอย่างนี้เหมือนน้องหมดแต่ว่ามันก็มีในส่วนนี้เอาไปใช้ส่วนไหนที่ รอดแล้วยืนได้แล้วก็รอบคอบนะคะอย่าลืมนะคะเงินทองเป็นของนอกกายก็จริงแต่เราก็ต้องใช้ในการที่เรามีเงินมีทองเราก็เจียดบ้างนะคะส่วนหนึ่งก็ทำบุญให้ผู้ที่หิวโหยนะคะแบ่งปันกันนะคะเล็กๆน้อยๆก็ยังดีเรามีอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ได้กินไม่ได้ใช้เสื้อผ้าก็ได้อะไรก็ได้ก็บริจาคกันไปนะคะช่วยกันนะคะเล็กๆน้อยๆบอกฉันจนจะตายอยู่แล้วฉันจะไปบริจาคใครฉันจะขอรับบริจาคเนี่ยอย่าออโรราก็แล้วแต่คุณสะดวกเลยค่ะเพราะว่าแต่ละคนบางครั้งก็จะไม่ช่วยตัวเองเลยอ่ะจะไปร้องขออย่างเดียวอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหวหรอกใช่ไหมคะต้องมากต้องมายกันอย่างเงี้ยแล้วใครจะมาช่วยเราไหวถ้าเรายังไม่ช่วยตัวเราเองอ่ะถูกไหมคะเพราะฉะนั้นออร่าฝากด้วยนะคะในเมื่อเราเกิดมาเป็นคนแล้วให้มันอยู่แบบมีศักดิ์ศรีนะคะอย่าอยู่แบบไปวันๆหายใจทิ้งแล้วไม่ได้อะไรเลยฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะคลิปธนูวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เป็นกำลังใจให้น้องนะคะสู้นะคะแล้วผ่านไปได้นะคะเอาสิ่งที่พี่ออร่าแนะนำลองเอาไปประยุกต์ใช้กับตัวเองดูนะคะขอบคุณค่ะ